มันตีโดน เยอะด้วย ฟิกออกก่อนเนี่ยเน็ตปิง นึกไม่ออกเลยจะเล่นอะไรเนี่ย
เหรอพี่จะพี่ทำอะไรเดี๋ยวพี่จะเหมือนเดิมละเออแต่ไม่ได้เขียนชื่อไว้ อ่าเราจะเริ่มกันที่ใครดี แต่ว่าเปลี่ยนจากสาม วี สี่กลายเป็นกลายเป็นสี่ วี สี่ไปแทน
แย่ ตัวโลปรับแล้ว
เพราะว่าจากสามกลายเป็นสามสี่ มันที่แก้สุดนะ
อ่ะ
เออ
เอากายจะออฟเหรอ จะได้ไปเมดให้ จะได้ไปเมดให้
ศตวรรษผ่านไปเพียงชั่วพริบตา
พอเฮ้อะพอเฮ้อะพี่พอเฮ้อะ
แม้ความจริงจะต้องแลกมาด้วยราคา แต่มันจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตอนตอนที่เหลือจริงเลย
ไม่ต้องไปช่วย
อยากได้ skin อยากได้ skin คาสิโนของไอตัวนี้มากเลย
ยีน่า
หน้ามากเลย ชอบมากดีไซน์มัน ชอบอะไรที่มันเป็นแนวคาสิโนแนวตะวันตกอย่างเงี้ยมันเท่
เอาไปเลย
อ่าไอ้ยอ
ต่อไป เวทได้ไหมนะ
ไอ้ยอ
อยากเวทแดงอ่ะจริง
ปล่อยให้ไหลไป โอ้ยมันจะเอาอลิเตอร์มา สวัสดีครับ สวัสดีครับว่าจะ
ดีครับว่างาน
ถ้ามึงตีเข้าไป มันก็ได้เลย
สวยพี่แต่ไม่เข้าเลย
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
มันมันรีอ่ะมันรีเลือด เฮ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล แม่งเลยเออโอเค อย่างน้อยมาเติมทันเอาแอซิดก่อนตังจะได้ขึ้น แม่งเลย
นะนี่ทำไมอ่ะ
ไม่หนีได้ไงอ่ะเนี่ยนักเวทมาเลย เมื่อยมา
ไม่เอาให้เป็นนักเวทเลย
เว้ยไหล
เออไม่ไหวนะตรงเนี้ยกูกูยอมแพ้นะตรงเนี้ยไม่ไหวนะ
ปลาไหลมาเอออเลเตอร์ด้วยเจริญ ถอยก่อนถอยก่อน
ยังไม่ไหวอเล็กเตอร์มาอย่างนี้
น่าอยู่พุ่มไม้แหละรอรอจับ
เอาหนีทำไมอ่ะกำลังลูกเลย
เออ
จับแล้ว
จับแล้วจับแล้วจับไปไกลไปแล้ว มันจับไปไกลไปรอบนึง
ยังไม่จับยังไม่จับ
เอายังเหรอ
ยังไม่จับยังแค่ skill สองเลย
กักของเหรอไอหมอนี่ ชี
ออกเนี่ยเราเราจับคนคนเนี่ยใช่
จับไปนิว
โอ้ไอ้เหี้ย
อืม
โอ้พี่หน้ากูจับ พี่หน้ากูบอกเลยพี่หน้ากู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวคิดก่อนรับ wave รอ wave กลางมา
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
ได้เจอกูแน่รอบเนี้ย
นิวนิว นิวเข้าหลังเลยนิวเข้าหลังเลย
เคล็ดลับความ
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้
กูดักกูดักกู skill ดัก ฟิกใส่เลย น่าจะได้ป้อมนะอย่างเงี้ย
เหี้ยวัดเองเห็นว่าเก่งนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเลือดก่อนนะ mana ไม่มี โอเค ต้องการ mana ได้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  นิวนิวพี่ฝากรับล่างด้วย เอ้ยรับกลางเดี๋ยวพูดผิด เอาเอาได้เอาได้เดี๋ยวเดี๋ยวโซนให้ สวยตายอลิเตอร์อลิเตอร์ยังไม่จับนะระวัง ต้องให้มันจับไอพีอะโอกาสรอดสุด
จับอะไรกูอ่ะ
เอาก็มึงแทงอะ เฮ้ยมันเรียนตีอเลเตอร์
มันจับ
อเลเตอร์ตายพี่ออกเข้ามา สวย ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้ว คลิปมาพอดีเลย คลิปมาพอดี โอเคเที่ยวได้ไหมพี่ เดี๋ยวผมส่องให้อ่ะเปิดแมปให้อยู่
เหี้ยละ แม่ง
สวย
วัดละลายมาไม่ชอบอ่ะ
กันกันไว้กันไว้กันตรงนั้นไว้ตรงนี้ได้เยอะอยู่ คลิปหมดว่ะต้องถอยละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลือดไม่มีด้วย โอ้ยกูโดนจับอีกแล้ว
Has destroyed a tower.
รอดได้ไงวะ <laughs> ดีว่ายีน่าแม่งไปสับไอพี ไอ้เน็ตกูปิงได้ไงเนี่ย อะไรเตอร์เนี่ยเจ้าเดี๋ยวพี่มาพี่มาซ้อน
โอ้โห
เนี่ยเทลไม่ได้เลือดน้อยไป
Has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ย
Enemy double
เฮ้ย
เป็นเหมือนดังคลื่น
kill.
เสียบออกซับดีกว่าวะ
Legendary.
ไอ้นั่นก็ได้โล่อะถ้าละถ้าฮิวมันไม่ขึ้นเอาโล่ไปก็ได้
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
บัฟฟ้าเธอฉันขอนะ มันไม่ให้วะทรงนี้
เพลิงบรณะ
ยังไงปัญหาคือเลเตอร์ตอนเนี้ยไอ้นิวเข้าไม่ได้ไอ้นิวเข้าไปโดนจับรอยพีเข้าอะรอยพีเปิดให้
โอ้ย
เออเอาเลเตอร์นะ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เพื่อวันที่ดีกว่า
อติรอเลยอะเมื่อกี้ <laughs> ดักเลย เที่ยวไปนะตรงข้างบนอะเอาไงอะเทียวเอ้ยฟิกแล้ว
จงเปิด
Your team has destroyed a tower.
อติโดน เยอะด้วย
Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated.
ฟิกออกก่อนเนี่ยเน็ตปิงพยายามอยู่ศาสตร์คีบเอารถมาโอ้ยโอเคได้ได้แล้ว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 จบได้เอออลิเตอร์มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องสต้องสละคนนึงเออ โอเคได้อยู่
ไหม
จะหาว่าเมื่อกี้ถ้าพี่กายยิงวืดเลย
ไอ้เหี้ยกีด้ากูเมื่อกี้แม่งเอาหมดเลยทั้งคิวโกะทั้งโตเรียเลยกูไม่ยอมเลยไอ้สัส
อืม เอาให้หมดอ่ะ
กูโดนที่เราทะลุไปเยอะเกินแล้วอีสองตัวเหี้ยเนี่ยเจอกูซะ
มันต้อง มันต้องเข้าไปรับอันติอเลเตอร์คนหนึ่งไงเมื่อกี้ แต่แต่ต้องไม่ใช่พี่กายอะเพราะพี่กายเป็นคนยิงป้อม
เมื่อกี้กูรับไง แต่เมื่อกี้กูรับแทนไง
อืม
แต่ไม่ตายนะเลือดเหลือปิ่มเลย
มึงรอดมาได้ไงก่อนไอ้เชี่ยเมื่อกี้
กูใส่ถุงความมั่นยังไงล่ะ
<laughs> โอเค ถือว่าใช้ได้แหละเนาะ
ดึง ดึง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 